โอเคนะครับเรามาดูเครื่องมือที่สำคัญอันนึงในการที่จะดูว่ากิจกรรมเหล่านั้นมีความสอดคล้องกันไหมนะครับเราเรียกเครื่องมือตัวนี้ว่า Activity System นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้แสดงกิจกรรมนะครับว่ามีความสัมพันธ์กันในรูปแบบใดนะครับแล้วมันสามารถนำไปสู่การ support ข้อเสนอคุณค่าของตัวกิจการหรือบริษัทได้อย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับวงกลมสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวกิจกรรมหลัก นะครับ เราเรียกว่า main activity ซึ่งอาจจะมีหลายตัวนะครับมีหลัก1หลัก2ใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นตัวคุณค่า นะครับที่เรามีนะครับเราอาจจะเขียนในลักษณะของคุณค่าก็ได้เขียนลักษณะของกิจกรรมก็ได้นะครับส่วนสีที่เป็นสีชมพูเนี่ยก็คือกิจกรรมย่อยนะครับกิจกรรมย่อยนะครับหรืออาจจะเป็นคุณค่าย่อยก็ตามถ้ามีความสัมพันธ์กันก็จะมีเส้นเชื่อมนะครับในการลากนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับสมมติถ้าเกิดเราดูของอีเกียเนี่ยแน่นอนแล้วครับข้อเสนอคุณค่าเขาคืออะไรครับ ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่มีการออกแบบที่ใช้งานได้ดีเยี่ยม ในราคาที่ต่ำสุดนะครับถ้าเกิดจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คืออะไร Great Functional Design at Rock Bottom Price ถูกไหมครับ Great Functional Design at Rock Bottom Price นะครับวิธีการในการทำเนี่ยก็คือง่ายๆแหละครับเราเริ่มต้นจากการที่เอาข้อเสนอคุณค่านะครับอย่างที่บอกไปสีฟ้านี่ครับอาจจะเป็นกิจกรรมหลักหรือเป็นคุณค่าก็ได้นะฮะคุณค่าที่เรามีนะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการที่ดูคุณค่าเช่นมีอะไรฮะเรื่องของราคาถูกถูกไหม Rock Bottom Price เป็นคุณค่าที่เรามีจากข้อเสนอคุณค่าถูกไหมครับเรามีเรื่องของ functional design ที่ดีใช่ไหมการออกแบบการใช้งานที่ยอดเยี่ยม นะครับและที่น่าสนใจคือมีคุณค่าอีกตัวนึงที่ซ่อนอยู่ก็คือสามารถใช้งานได้ทันที ถูกไหมครับนี่เรามาดูว่ากิจกรรมที่มีอะไรบ้างถ้ามาดูจากสิ่งที่เป็นกิจกรรมที่ IKEA ทำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการมี Product Design Designer Network นะครับมีการใช้ระบบของการบริหาร Supply Chain ที่อยู่ในลักษณะของศูนย์กลางก็คือผลิตที่เดียวส่งทั่วโลกนะครับมี store ขนาดใหญ่มี Warehouse ติดกับ Store Location อยู่ในชานเมืองที่สามารถเข้าออกง่ายด้วยจากถนนหลักนะครับมีที่จอดรถเพียบ ไม่มีพนักงานขายมีห้องที่สามารถตกแต่งแสดงถึงสินค้าทั้งหมดได้มี Product Hang Tags นะครับมีการใช้ระบบที่เรียกว่า Flat Pack นะครับคือกล่องแบนพวกนี้ในการทำแล้วก็มี In-store Cafeteria ก็คือร้านอาหารอยู่ ในห้างแล้วก็มีที่ฝากเด็กนะครับสมมติเขียน12กิจกรรมแบบนี้เราก็จะเริ่มเชื่อมนะครับสมมติเราเห็นว่าไอ้คุณค่าเหล่านี้มันเชื่อมกันเองโดยธรรมชาติฉะนั้นสังเกตนะครับมันจะมีเส้นเชื่อมอยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ได้นะเป็น3ก้อน4ก้อนได้หมด2ก้อนก็ยังได้นะครับคุณค่าไม่จำเป็นต้องเป็น3ก้อน เริ่มต้น flat pack อ่ะ flat pack เนี่ยมัน support อะไร เราก็ยังเห็นใช่ไหมครับว่า flat pack มันช่วยทำให้เกิด low cost ได้ เพราะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าการขนส่งจากโรงงานมาที่คลังมาที่ร้านค้าเนี่ยมันก็สามารถขนได้ปริมาณเยอะๆ เนื่องจากมันไม่เหมือนการขนเฟอร์นิเจอร์แบบปกติ ที่มันถูกประกอบมาจากโรงงานเช่นโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยเวลาคุณจะขนเนี่ยโอ้โหมันขนกินที่นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในกล่องแบนเนี่ยมันทำให้ต้นทุนถูกลง และขณะเดียวกันลูกค้าเนี่ยครับเอาเฟอร์นิเจอร์จากอีเกียกลับบ้านได้ทันที ก็หมายถึงสามารถใช้งานได้ทันทีไม่ต้องรออีก 4-5 วันกว่าที่โต๊ะจะไปส่งเป็นต้นนะครับนั้น flat pack สังเกตนะครับมันก็เชื่อมไปกับอะไรครับ low price กับ immediate use ในขณะที่กิจกรรมอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มีร้านขนาดใหญ่นะครับที่เป็น huge store นะครับแล้วไม่จะเป็นกิจการร้านขนาดใหญ่บวกกับมี cafeteria ข้างใน ซึ่งมีความสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่ามันสร้าง experience ในการเดิน แน่นอนในการเดินเนี่ยมันก็เหนื่อยทำให้ตัวของ in store cafeteria มา support huge store ถูกไหมครับ และแน่นอนการเดินเนี่ยถ้าเกิดมีการเอาลูกเข้ามาด้วยมันจะเหนื่อย ก็มีที่ฝากเด็กมันก็ support huge store ซึ่งความจริงไม่จำเป็นต้องมีลูกศรนะขอให้มีเส้นเชื่อมนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ต่างจังหวัด ซึ่งพื้นที่ก็เยอะสามารถซื้อที่ดินได้ราคาที่ไม่แพง มันก็ support huge store นะครับการที่อยู่ในชานเมืองก็ทำให้มีพื้นที่จอดรถได้เยอะนะครับ ส่วนจะเชื่อมไปเรื่องอะไรก็ต้องมาดูครับว่าถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่ราคาไม่แพง อาจจะส่งผลต่อการที่ทำให้ราคาเราถูกนะครับ ส่งผลให้เราสามารถที่จะมีที่จอดรถได้เยอะ Flat Pack มันก็ช่วยเสริมแรงกับ Suburban นะครับเป็นต้น แล้วก็ค่อยดูจากกิจกรรมอื่นๆ ใช่ไหมครับ fully decorate large information hang tag ไม่มีพนักงานขาย ก็ค่อยๆเชื่อมไปแหละครับในกิจกรรมมีไหนที่คิดว่ามีความสัมพันธ์ก็เชื่อมนะครับจนได้ความสัมพันธ์ในทุกๆ เรื่องครับออกมาเป็นคล้ายๆกับ activity system ยิ่งเชื่อมเยอะแสดงว่ากิจกรรมมันยิ่งสอดคล้องไปด้วยกัน ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่ามันฟิตไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือ keyword สำคัญ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นของนะครับ Zara Zara เนี่ยข้อเสนอคุณค่าก็คืออะไรครับ cutting edge fashion at affordable price ใช่ไหมครับ เริ่มต้นด้วยตัวของข้อเสนอคุณค่าก่อน cutting edge fashion affordable price จริงๆก็มีอีกอันหนึ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือเรื่องของความรวดเร็วใช่ไหม speed นะครับ หลังจากนั้นครับก็มาดูว่าไอ้ตัวกิจกรรมเหล่านี้มีอะไรบ้างที่มัน support เรื่อง speed ไม่ว่าจะเป็น in-house production large designer team own truck fleet garment arrive ticket and hung อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวของ Zara เนี่ยนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยจะถูกแขวน แล้วถูกบรรทุกในรถโลจิสติกแบบที่ไม่ต้องมีส่งกล่องแบนสังเกตดูใน warehouse เขาเนี่ยใช่ไหมครับ ก็มีการแขวนเรียบร้อยเลยนะครับ รถเนี่ยก็พร้อมส่งนะครับ เสร็จกี่โมงตี 3ก็ไปส่งตี 3เสร็จตี 4ก็ไปส่งตี 4ก็เป็นรถของเขาเองนะครับ ตัว Product Designer เนี่ยนะครับก็เป็นทีมใหญ่ๆนะครับที่จะมาช่วยกันในการออกแบบร่วมกับ manufacturing ร่วมกับจัดซื้อดูว่าตอนนี้มีสินค้าอะไร ลายผลิตเราสามารถผลิตได้แค่ไหนนะครับมีการพูดคุยกันตลอดนะครับก็ช่วย support ในเรื่องของความรวดเร็วนะครับส่วน affordable price นะครับก็น่าสนใจ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้แหละครับมันตัดเรื่องของการโฆษณาทิ้ง โดยการที่เน้นการเปิด store ในพื้นที่ที่เป็น prime area อย่างที่บอกไปติดป้ายติดกับหลุยส์วิกตองนะครับเน้นบิลบอร์ดที่มันสามารถ catch the eye นะครับมีการจำกัด supply ของแต่ละชุดแต่ละแบบ คือตัดมาเนี่ยเนื่องจากมันต้องเป็น small batch ในการผลิตนะครับ แล้วมีการเปลี่ยน product change บ่อยๆ ส่งผลให้ encourage ลูกค้าเนี่ยนะครับในการซื้อนะครับ เนื่องจากถ้าไม่ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีของ แล้วก็อาจจะเป็นชุดใหม่เข้ามานะครับ เป็นชุดใหม่เข้ามา พวกนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญสำคัญที่ เราสามารถเห็นจาก Zara ได้นะครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ Zara เนี่ยจ่ายเงินเพิ่มขึ้นในการซื้อทำเลที่ตั้งที่ติดกับหลุยส์วิตตอง ตกแต่งร้านที่สวยนะครับ ก็แปลว่า Zara จ่ายแพงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเกือบ 30%แล้วก็ Zara เนี่ยมีการเปลี่ยนสินค้าทุกๆ 2 สัปดาห์ ในพื้นที่เพื่อจะเป็นการดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูนะครับ ซึ่งก็หมายถึงการเปลี่ยนสินค้าบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีสินค้าเปลี่ยนคอลเลคชันบ่อยๆ ก็ส่งผลให้ Zara จ่ายเงินมากขึ้นใน manufacturing and logistics แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Zara จ่ายเงินน้อยลงครับในการโฆษณา เพราะว่าใช้ตัวสินค้าเป็นตัวโฆษณา ใช้ location ที่ดีที่ติดกับหลุยส์วิตตองเนี่ยเป็นตัวโฆษณา ซึ่ง Zara จ่ายอยู่ประมาณ1ส่วน3หรือจุด33%เมื่อเทียบกับ sales revenue ในขณะที่อุตสาหกรรมจ่ายค่าใช้จ่ายในการโฆษณานะครับ 3-5%ของ Sales Revenue นะครับ แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่เรามี location ที่ดีนะครับกับมี product frequency change บ่อยๆ มันช่วย substitute การโฆษณาแบบปกติได้นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ Zara ทำนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย Zara เนี่ยก็จ่ายภาพใหญ่นะครับที่เทียบอุตสาหกรรมแล้วน้อยกว่าในเชิงภาพรวม แต่จ่ายมากกว่าในผลิตในการทำ store display ในการทำ logistics จ่ายน้อยกว่าใน advertising และแน่นอนแล้วครับ Zara ก็จึงตั้งราคาขายที่ถูกกว่านะครับพวก luxury brand นะครับส่งผลให้ราคาถูกกว่า 10%เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรม แต่ที่น่าสนใจ Zara สามารถมีต้นทุนที่ถูกกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมากกว่า 10%นะครับเช่น 15%เป็นต้น ก็ส่งผลให้ Zara สามารถเก็บกำไรในส่วนต่าง 5%นั่นแหละครับเข้ากับ Zara เอง ซึ่งตรงนั้นแหละครับเราเรียกว่าการสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง cost กับ price ซึ่งก็คือ keyword ของคำว่า advantage นั่นเองนะครับ ตัวอย่างอันหนึ่งก็คือ Air Asia นะครับ Activity System เนี่ยเพียบเลยนะครับ High Aircraft Utilization Standard Fleet No Baggage Transfer No Travel Agent Point to Point No Connection Frequent Reliable Flight Small Airport No Seat Assignment เริ่มต้นยังไง ก็เริ่มต้นอาจจะเอา Service ก็ได้ อาจจะเป็นกิจกรรมหลักก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Activity System ของ Southwest นะครับที่มีการจำกัดบริการตารางบินที่ถี่และตรงเวลา มีการบินแบบจุดต่อจุด อันนี้เป็นลักษณะของการที่เอากิจกรรมหลักมาดูนะครับ ราคาตั๋วที่ถูกมากใช้เครื่องบินคุ้มค่าดำเนินการภาคพื้นที่รวดเร็วนะครับ และรวมถึงกิจกรรมอื่นๆ เช่นไม่มีการเสิร์ฟอาหารครับ มันก็เชื่อมไปกับจำกัดการบิน ไม่มีที่นั่งครับ มันก็เชื่อมไปกับการจำกัดบริการ ไม่มีส่งต่อกระเป๋าครับก็เชื่อมไปกับจำกัดบริการนะครับไม่เชื่อมต่อสายการบินอื่นก็เชื่อมไปกับการจำกัดบริการรวมถึงการไม่เชื่อมกับกระเป๋าเนี่ยก็ไปด้วยกันนะครับเส้นทางบินแบบจุดต่อจุด ส่งผลให้ราคาขายตั๋วที่ถูกมากและจำเป็นต้องใช้เครื่องบินที่เป็นมาตรฐานเดียวกันพวกนี้สามารถเขียนแล้วก็สามารถจะเชื่อมตัว Activity System พวกนี้ลงได้ อีกตัวอย่างหนึ่งครับคือของ Apple ซึ่งข้อเสนอคุณค่าเขาคือ Wow and Simplicity นะครับจะเห็นว่ามี Apple Store ระบบปฏิบัติการที่เป็นของ Mac มีบริการ iCloud มีผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมต่อและครอบคลุมมี Online Store นะครับผลิตภัณฑ์ตามไลฟ์สไตล์ ส่งผลให้เกิด iTunes Apple Music นะครับแอปผ่านออนไลน์ iPhone iPad นะครับเนื่องจากเรามีกิจกรรมเรามี Product ที่ครอบคลุมในหลายครอบคลุมในหลายกลุ่มนะครับจะมีเห็นได้ว่ามี iPhone iPad iPod iMac MacBook Air นะครับ iCloud ก็มี Calendar Storage นะครับ Apple Store ก็มีร้านค้าที่สะดุดตาพนักงานที่เชี่ยวชาญมีสาวก Apple บริการหลังการขายนี่แหละครับคือกิจกรรมที่เอามาเชื่อมยิ่งเชื่อมเยอะ แสดงว่ากิจกรรมเหล่านี้มันก็ฟิตไปด้วยกันนะครับซึ่ง Type of Fit เนี่ยบอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ลองสักอันหนึ่งเข้า Circle ได้ไหมครับของแต่ละกลุ่มนะครับไปดูในสิ่งที่เป็นกิจกรรมในเกม ที่เราเพิ่งเล่นกันไปจบเมื่อ present เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับลองดูว่าคุณเชื่อม กับข้อเสนอคุณค่าคุณได้มากน้อยแค่ไหนหรือกิจกรรมเหล่านั้นมีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนได้ไหมครับ เข้า Circle กันสัก10 นาทีได้ไหมครับแล้วกลับมาตอน3 โมง
ได้